สวัสดีค่ะ วีวีค่ะ Davina VarReise วันนี้มีอะไรจะมาบอกทุกคน ตอนนี้พรีออเดอร์รอบแรกของวีได้เปิด pre แล้วค่ะ ซึ่งสินค้านะคะ รอบนี้ก็จะมีเมนูอาหารของร้านตาวี หมอนตาวีกาชาพวงกุญแจกาชา เข็มกลัดกาชา แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์กาชา ค่าส่งเหมาเหมา50 บาทนะคะ แต่เดี๋ยวก่อน <coughs> จะบอกโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้เดี๋ยวไม่อินงั้นแบบนี้ดีกว่า มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ คือเพียงแค่คุณสั่งชาบูวิวี ชาบูวิวีนะคะ ซึ่งชาบูวิวีก็คือ จะมีหมอนพวงกุญแจเข็มกลัดสเปรย์แอลกอฮอล์1เซต คุณจะมีสิทธิ์เลือกลายหมอนวี่ได้ทันที แค่นั้นยังไม่พอ ถ้าคุณสั่งชาบูวิวีคูณ2 <laughs> คุณก็จะได้รับตาวี่ยำขวาสุดทางนู้นไปฟรีอีก1เซต ไม่สั่งไม่ได้แล้วนะ เปิดรับพรีออเดอร์ตั้งแต่ วันที่ 10 นะคะ ถึงวันที่ 10 ธันวาคม และสรุปอะไรล่ะ สรุปยอดสั่งซื้อวันที่ 15 ธันวานะคะ จะมีอะไรพิเศษสำหรับคนสั่งซื้อ รอดูวันนั้นนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย